สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวตรวจ ATK นะคะสำหรับตรวจโควิด พอดีได้มาจากที่ไทยก็คือตัวนี้เลย วันนี้มีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศอะค่ะ เขามีอาการตัวร้อนเจ็บคอ ก็เลยมาขอให้เราช่วยตรวจให้ เราก็เลยตรวจอ่ะลองไปดูนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้าสู่ช่อง NAMDEN CHANNEL นะคะ แต่วันนี้คือจะมาพวกกับ test โควิด คือพี่เขาไข้ขึ้นใช่ไหม แล้วเราอะตรวจมาให้คนอื่นเขาประมาณ10กว่ารอบแล้ว
ไม่ได้
อันนี้เขาจะเรียกว่าน้ำยา test โควิดนะคะ
เอาว่าเราไข้ขึ้น
เขาก็จะมีหลอดมาให้แบบนี้ อันนี้ก็บีบน้ำยาลงไปในหลอดแบบนี้ อันนี้คืออ่านคู่มือแล้วก็จิ้มมาให้คนประมาณร้อยล้านคน
อย่าบอกอย่าว่าไข้ขึ้นอ่ะไม่มีไข้อ่ะ
ใช่สิ คือถุงมืออาจจะต้องใส่แบบถุงมือก๊อบแก๊บนะ ถุงมือแพทย์หนูไม่มี
ไข้ที่ไหน ใครบอก
อย่ามา
แค่ระคายคอเอง
อาการของโควิดเบื้องต้นประมาณนี้พี่
เอาละ
ใช่ เขาจะให้ที่ตรวจมาด้วย จริงๆมันฉีกอย่างนี้ได้
เจ็บไหมเนี่ยแย่
ไม่เจ็บ หนูเยี่ยมาเป็นคนที่100แล้ว ได้อันนี้มา อ่ะ อย่าไอใส่หนูสิ อ่ะ พี่อย่าถอดหน้ากากออก
ที่ง่วงนอน
พี่อย่าหายใจเข้า หายใจออกเบาๆ แล้วก็หายใจเข้า อีกทีนึง หายใจเข้า อ่ะ แล้วก็กั้นไว้ กั้นไว้นะ
อันไหมเหรอ
กั้น ปิดจมูกค่ะ แล้วก็เอาน้ำยาตัวนี้มาปั่นใส่ ใช้เวลาปั่นประมาณแค่แบบ
เข้าจมูก
10-20 ที
ก็น้ำตาเล็ดเลย
เจ็บเหรอ
เจ็บ
อันนิดหน่อย
คัน
มันคัน มันไม่ได้เจ็บ
อุ้ยน้ำตาไหล
อ่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือนที่ตรวจคัน
ดูดิ น้ำตาไหลเลยแย่เข้าไปอ่ะแย่เข้าไปในจมูก
อย่าใส่แมส อ่ะ จะมีที่กันชื้นมาอันนึง แล้วก็จะมีตัวที่บอกว่า ถ้าขึ้นเป็น2ขีดตรงเนี้ย ก็ความหมายคือคุณ positive แล้ว คุณติดเชื้อ คุณต้องไปตรวจ PCR อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแม่นยำ แล้วก็ไปหาหมอได้แล้วนะคะ เข้าใจไหมคะ อันนี้คือเราก็จะได้ฝามา ฝามันจะมีรูตรงนี้ เพื่อให้เราสามารถหยดลงตรงนี้เข้าไปได้ง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวหยดเลย หยดเข้าไป3หยด
โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะน้ำ
ตามคู่มือนี่คือเขาต้องรออ่านผลในนาทีที่ 15 นะคะ ก็เดี๋ยวหยอดแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย สักระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะค่อยวิ่ง มันจะค่อยไหลวิ่ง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 ขึ้นไปอย่างนี้ มันกำลังไล่ขึ้นนะคะ ขีดตัว T ตัว C ขีดตัว C น่าจะมาก่อน ตัว T น่าจะมาหลัง อ่ะ ขยะติดเชื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยว ทำไมขีดแรกขึ้นเร็วจังเลยอ่ะพี่เอียด พี่เอียดติดเชื้อว่ะ ขีดแรกขึ้นก่อนแล้วอ่ะ พี่เอียดติดเชื้อ
ทีคือ
ตัว T คือตัวโควิด ตัว C คือตัวเป็นถ้า
อ๋อเหรอ
C ตัวเดียวคือไม่ติด แต่ถ้า T ขึ้นตั้งแต่ตัวแรกก็คือติดแล้ว ตัว C ยังไงก็ขึ้น เพราะตัว C มันเป็นตัวของค่าของเรา พี่เอียดติดโควิด
ไหน
ใช่ นี่คือขีดที่2
มองไม่เห็น
ขีดแรกขึ้นตัว T เข้มด้วย ขีดที่ C ก็คือยังไงก็ขึ้น เพราะมันเป็นขีดของเราเอง เนี่ย พี่เอียดติดโควิด ไปค่ะ ไปตรวจ PCR ค่ะ ติดเชื้อแล้วหนึ่ง จ้ะ พี่เอ๋แมสก็ไม่ใส่ เอาผลเทสตัวนี้ อันนี้คือผลมาเร็วมาก ยังไม่ถึงทันรอถึงนาทีที่15เลย อันนี้เชื้อน่าจะแรง ให้พี่เอียดไปตรวจ PCR อีกรอบนึง แต่อันนี้คือติดแน่ๆแล้ว ไป
ซึ่งพอผลของพี่เอียดนะคะเป็น positive ก็คือแจ้งพี่เอียดแล้วว่าให้พี่เอียดไปทำการตรวจ PCR อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผลมันเป็น 100% หรือแม่นยำกว่านะคะ ส่วนมากนะคะที่ตรวจผ่านเครื่องนี้เมื่อขึ้น2ขีดแล้วไปตรวจ PCR ก็จะเจอผลเป็นบวกซะส่วนใหญ่นะคะ ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ